สวัสดีครับ ผมซินแสคริส มังกรสามประสานนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงทิศร้ายประจำปีเถาะคือปีหน้าที่จะถึงนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 ทิศด้วยกันที่ต้องระมัดระวังคือ 1. ทิศตะวันออก 2. ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และ 3. ทิศตะวันตกครับ ทั้ง 3 ทิศถือว่าเป็นทิศร้ายมากๆ โดยเฉพาะทิศตะวันตกในปีหน้านี้ จะเป็นทิศที่เรียกว่าไตรอสูรซึ่งจะมีอสูรสถิตอยู่ที่ทิศตะวันตกนี้ 3 ตนด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น บ้านหลังใดก็ตามนะครับ ที่หันหลังทิศตะวันตก ถือว่าเสียหายครับ เพราะอสูรจะคุมทุกหลัง นะครับ แบบโอบหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าบ้านหันหลังทิศตะวันตกหน้าทิศตะวันออก ห้ามทุบห้ามเจาะ ห้ามตอก ห้ามทำให้พื้นสะเทือน ห้ามโค่นต้นไม้ใหญ่เด็ดขาดนะครับ เพราะจะเกิดสิ่งร้ายทั้งหมดในภายในบ้านทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปในตอนที่ 2 เกี่ยวกับวิธีการในการแก้ไขทิศแต่ละทิศครับ สวัสดีครับ